ปู่มาแล้วนะคะ ปู่นะคะ ประชันกับ <laughs> โดเรม่อนนะคะ ปู่ประชันกับโดเรม่อนดูสิปู่ไม่กล้าออกมาเลย ปู่เจอโดเรม่อนนะปู่เจอโดเรม่อนนะคะ ปู่ไม่กล้าออกมาเลยขอบพระคุณคุณแม่หนูนานะคะ ที่ป้อนเพิ่มเติมนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ปามาปู่มาโดเรม่อนหลบใช่ไหมโดเรม่อนหลบเหรอขอบคุณครับขอบคุณครับปู่มาแล้วนะคะ เจ้าที่มาแล้วเจ้าที่นู่นเจ้าที่มาแล้วเจ้าที่มาแล้ว เจ้าที่แรงเจ้าที่แรงนะคะโดเรม่อนหลบเลยโดเรม่อน <laughs> โดเรม่อนหลบเลยนะคะ เจ้าที่แรง มาแล้วมาแล้วปู่ของเรานะคะ ให้โดเรม่อนหลบโดเรม่อนหลบเลยนะคะ เจ้าที่มาแล้ว เอาปู่ของเรามาแล้ว หลบเลยหลานหลานหลบเลย
ใส่เสื้อลายสงกรานต์
ลายสงกรานต์นะคะตาใหญ่นะคะตาใหญ่มาแล้ว
แม่
มาแล้วมาแล้ว
เปเสื้อสงกรานต์
ปู่มาแล้วนะคะ
ลายหลอกลวงมัน
ลายหลอกลวงหรือเปล่านี่ตาใหญ่ปู่สวัสดีครับปู่นะคะสวัสดีครับปู่มาแล้วนะคะ เดี๋ยวลอดท้องปู่หน่อย ลอดท้องปู่นะให้คุณแม่สุนีนะว่าคุณแม่จะไปหาหมอวันนี้นะคะ ขอให้นะคะ ทุกอย่างราบรื่นผ่านพ้นไปเดียวด้วยดีนะคะ คุณแม่ แค่กระเด็นลอดท้องปู่
อย่าว่าฉัน
ตัวอันตาคือนักกว่าร้อน
มาแม่
ตาชัยมาเร็วดิ
ไหนตาชัยนะต้วงน้องไทยแบบอันแบบโอเค
เขากลัว
ต้องมีคนยืนอยู่
หาดอกไม้
เอาไม้จะรอดให้
ป้าดอกไม้ป้าไปเก็บดอกไม้มาอวยพรให้คุณแม่สุนีคุณแม่ตอนนี้คุณแม่ไปหาหมอ
ฉันจะกล้ารอดไหมนะ
ลงมาเยอะ ดอกไม้ธูปเทียน
เจ้าของต้องยืนอยู่ตรงนั้นเด้อ
ตาใหญ่ลอดท้องปู่อธิษฐานอวยพรให้คุณแม่สุนีหน่อย ปู่มาแล้ว เดี๋ยวเรียกคุณแม่ก่อน เจ้าที่มาแล้วเจ้าที่ ฮะ
เหตุหน้าจาจะ
อาจารย์เดินแล้ว
เอ้ยอย่าน้องอย่าน้องจะรอดเอง
โดเรม่อนยังไม่กลับคุณป้านั่นแหละโดเรม่อนยังไม่กลับค่ะคุณแม่เอนู่นอยู่ฝั่งโน้นกล้องมาเยอะอะ แล้วเขียนชื่อบอกชื่อคุณแม่ก่อนคุณแม่สุนี เดี๋ยวแจ้งคุณแม่แป๊บหนึ่ง ปูมาแล้ว
เจ้าของมัน
ผู้ใหญ่ต้องยืนอยู่ตรงนั้นเด้อ
อยู่ตรงนั้นตลอดแหละ
อยู่ตรงช้าง
ให้มันเข้าใจ
อย่ามาอยู่ข้างหน้า ต้องยืนตรงนั้น ต้องให้ดูตรงที่รอดข้างล่างด้วย
โดเรม่อนยังไม่กลับจ้าคุณแม่เอ เดี๋ยวรอคุณแม่มาก่อนเนาะ เดี๋ยวเรานะคะจะลอดนะคะท้องช้างให้คุณแม่สุนีนะคะ ให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงนะคะแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ สุขภาพแข็งแรง ขอบพระคุณนะคะคุณแม่เอโดเรม่อนไปเลย โดเรม่อนย้ายฝั่งแล้วโดเรม่อนนะคะ
เปลี่ยนช่องโอเปลี่ยนสถานที่
โดเรม่อนย้ายฝั่งแล้ว สวัสดีครับคุณพ่อนะคะ พี่ Elephant นะคะ สวัสดีครับเดี๋ยวรอคุณแม่มาแป๊บหนึ่ง สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ท่านไหนจะป้อนปู่ของเราได้นะคะ ปู่อายุ 92 ปีนะคะ โดเรม่อนก็อยู่ฝั่งโน้นนะคะ โดเรม่อนไม่กลัวหรอกแม่แต่ว่าเราก็ระวังเนาะไม่รู้อะปู่เราจะกลัวโดเรม่อน ระหว่างปู่กับโดเรม่อนใครจะกลัวใครอะ คือฟานไม่กล้าให้เข้าไกลกันกลัวไม่รู้อะ ให้ย่าปู่100ขอบพระคุณคุณแม่คอฟฟี่นะคะกราบขอบพระคุณค่ะ คุณแม่คอฟฟี่คุณแม่ซีนะคะ คุณแม่ซี6ปู่6มัด
แต่ตัวจีนต้องบอกอย่างนี้เลย
คุณแม่ตั้มนะคะ
โอ้ยได้มาแล้ว ทางเข้ามา
ตาใหญ่อัพป้าไปรอดวะ คุณแม่มาแล้วคุณแม่สุนีเด้อป้า คุณแม่สุนีปู่อธิษฐานให้คุณแม่หน่อย ป๋องแปงมาพอดี
แอลนี่จ้า
อธิษฐานก่อนป้าให้คุณแม่สุนีท่านหายไวๆให้บารมีปู่คุ้มครองคุณแม่สุนีนะคะ ให้แคล้วคลาดนะคะ ปลอดภัย ให้บารมีช้างทุกๆเชือกนะคะ บารมีปู่นะคะ นี่นะคะ วันนี้ลอดท้องช้างออนไลน์นะคะ ให้คุณแม่สุนีนะคะ ท่านแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ จากโรคภัยต่างๆนะคะ ให้คุณแม่นะคะ สุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืน เหมือนปู่แม่แกของเราเลยนะคะ แม่จ๋า บารมีช้างทุกๆเชือกนะคะ คุณแม่ก็เข้ามาช่วยเหลือนะคะ ช้างทุกๆเชือกทุกๆวันเลยนะคะ ให้ปกปักรักษาคุ้มครองคุณแม่สุนีนะคะ ให้ท่านหายไวๆให้ท่านสุขภาพแข็งแรงตลอดไปเลยนะคะ สาธุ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 นะคะ คุณแม่เรนูสวัสดีค่ะคุณแม่จ๋า
แม่เรนู
คุณแม่เรนูจ๋าสาธุสาธุสาธุนะคะมองเขาจีไปแปะพี่ก่อน
เบจูอะ เบจูอะ แม่สวัสดีคุณแม่เรนูค่ะแม่สวัสดีคุณแม่ทุกท่านนะคะ
ตั้มขอให้คุณแม่สุนีนะคะขอคุณแม่คุณพ่อตั้มคุณแม่ตั้มหรือคุณพ่อตั้ม พ่อตั้มเนาะพ่อตั้ม ลูกสาวมาแล้วป้าเอา
เลยบอก
แตงโมไปให้เขากินหน่อย
เลิกพี่
อ๋อแม่เนาะคุณแม่ตั้ม
ไปเลย
ขอบคุณคุณแม่ตั้มด้วยนะคะเมตตาปู่นะคะ ขอให้คุณแม่สุนีหายไวๆนะแม่จ๋า
ก็อะไรจ้ะ
สวัสดีทุกท่านนะคะป้อนปู่ของเราเพิ่มเติมได้นะคะแม่ซีแม่อยู่ไปแล้วอ๋อ จ้าคุณแม่ ป้อนปู่ได้นะคะ
เอากะละมังไหม กะละมังไหม
มีออเดอร์ย้ายใหม่ยังไม่มีเลยจ้ะคุณแม่วันนี้ยังไม่มีเลย ออเดอร์เข้ามาได้เลยนะคะแม่จ๋า ป้อนปู่ของเราได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋า สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ
เอาไปเลย
ยาให้ปู่30 มัดผลไม้หน้าร้าน3ถุงคุณแม่สุนีกราบขอบพระคุณค่ะ
ด้วยนะครับ
ปู่30 มัดนะคะ ตอนนี้มีกันอยู่กี่บ้านพวกเรา มี1ปู่โอ้1โดเรม่อน มีข้าว30 กล่องนะคะ2ปู่3ป๋องแป่ง <laughs> 4จำปา 5วายุ 6ยายนวล วันนี้มี6บ้านนะคะ
อะอะไร
3ถุงเอาอะไรก็ได้อะ ได้ยาด้วย30 บาท
เอาอะไรก็ได้ได้ย่าด้วย30
3ถุงเอาถุงละ100แล้วแหละเอาถุงละ100
แตงโม
เอาแตงโมอยากกินแตงโมก็เอาโอเค
สามอย่าง
ขอบพระคุณนะคะคุณแม่สุนีจ๋ากราบขอบพระคุณนะคะ อายาโดเรม่อน12 มัดขอบพระคุณค่ะคุณแม่ โดเรม่อนนะคะ12 มัดนะคะจากคุณแม่พนมพร3ถุง กราบขอบพระคุณนะคะแม่ โดเรม่อนหลบอยู่ฝั่งโน้น <laughs> ปูมาโดเรม่อนหลบเลย
ขอบคุณมากนะครับ
ตอนนี้เรามาโอ้โห7บ้านกับบุญเหลือเนาะ
ด้วยครับขอสุขภาพคุ้มครองครอบครัวมีความสุขความเจริญนะครับผมต้อง
8บ้านกันทันใจ
เป็นเขาไปอยู่ลูก กินกล้วย
เฮ้ย
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะสวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะคะ
ยายดูระบาดอยู่จังหวัดพะเยา
เอาไว้ที่หลังเนาะ ของแปงชอบจกนะคะสายจกนะคะคุณแม่ขอบพระคุณคุณแม่สุนีนะคะเมตตาหน้าร้านนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ
ได้แล้วครับจุดประกัน
จกอย่างเดียว <laughs> คุณแม่จ๋าลูกสาวสายจกนะคะแม่ ลูกสาวสายจกจะแก่จะหนุ่ม เมตตาเลิศรักได้นะคะ
แม่พนมพรนะมุดแล้วบ่นี่
มุดตั้งแต่หนูล่ะ คุณแม่มาทุกวันเนาะแม่เนาะคุณแม่พนมพรท่านมาเมตตาทุกวัน ลูกสาวสายจกนะคะ เรื่องกินไม่เท่าไหร่ เอ้ยหอมปู่จบปู่จบปู่ปู่เขาแก่แล้วลูกเอ้ย ปู่เขาไม่มีไฟแล้ว <laughs> ปู่เขาไม่มีไฟแล้วลูกนะคะ
เอ แม่กีนาโตนาเน่โดนให้เด้อบาลอยต่างหากนาโตนาเอปลาอันให้โตมา
ก็ได้
แม่ มัวกี่ของเอวะ ที่มัวให้เอ๊ะนะมุตัวถึงพวกไงไป
ยายนวล
บาลอย โตโตเปลี่ยนไปโต โตเอง
ของแป่งใจเย็นๆ <laughs> แม่ซีฝากบอกมา มาไปจกปุ๋ยละ ปู่เขาไม่มีไฟแล้วลูกเอ้ยปู่เขาหมดไฟนานแล้ว ปู่เขา92 ปีแล้ว ยอดทะลุจะชุนเลยเด้อ มาเด้อท่านไหนจะแจกญาติตรงนี้นะคะ